ราศีลัคนาราศีกรกฎนะครับประจำช่วงเดือนมีนาคมนะฮะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าในช่วงนี้นะฮะมีดาวหลายๆดวงครับในมุมของโหราศาสตร์ไทยครับโคจรครับอยู่ในภพมรณะครับเพราะฉะนั้นครับคนราศีลัคนาราศีนี้จึงต้องพึงระวังเรื่องของอะไรสุขภาพร่างกายเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรอุบัติเหตุอุบัติภัยนี่คือสิ่งที่หมอดูนะในอาชีพเนี่ยต้องเตือนให้ฟังนะฮะเป็นแบบนี้นะครับแต่คราวนี้นะฮะมุมเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะถ้าเรามองเรื่องของการป้องกันนะฮะเช่นหาหมอกินอยู่กินยานะเสริมศักยภาพร่างกายออกกำลังกายมันก็จะดีขึ้นนะครับใครที่รู้สึกว่า มันจะมีโรคภัยไข้เจ็บถามหาปุ๊บเนี่ยต้องรีบอะไรปรึกษาแพทย์นะไม่ใช่ปรึกษาหมอดูนะหมอดูคือหมอดูอะนะต้องเป็นหมอที่อะไรโรงพยาบาลนะฮะเป็นการดีนะฮะตามนี้นะครับคราวนี้ฮะถ้าเราวิเคราะห์ต่อไปคือเรื่องเกี่ยวกับการงานครับดาวเกี่ยวกับงานของท่านเรียกว่าดาวอังคารนะฮะดาวดวงนี้ครับโคจรครับอยู่ในภพมรณะกับพื้นฐานดวงครับมันแปลได้หลายอย่างเช่นดาวการงานเป็นมรณะฮะดีนะกับอะไรกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศนะในดวงนะฮะนะองค์กรต่างชาติต่างประเทศนะฮะเป็นพื้นฐานดวงชะตาชีวิตอะไรที่ดีนะเป็นแบบนี้นะครับหรือสองดาวการงานนั้นเป็นมรณะกระดวงนะฮะบ่งบอกถึงว่าเป็นดวงชะตาชีวิตที่มีจุดของการจบเรื่องของการงานเพื่อเริ่มเริ่มต้นเรื่องของการงานอะไรใหม่ๆณขณะนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นแปลว่าอาจารย์ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงการงานไหมนะเขาจะไล่หนูออกไหมคะนะหรือว่าสมัครงานปุ๊บเนี่ยนะมันจะเป็นไปตามพึงประสงค์หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันมีจุดของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้นะในช่วงระยะเวลานี้นะครับแต่มันจะดีอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่างานเป็นมรณะนะงานต่างชาติต่างประเทศจะดีกับตัวคุณนะฮะหรืออีกมุมนึงงานเป็นมรณะในภาษาหมอดูเนี่ยมันแปลว่ากลับไปเริ่มต้นงานเก่าๆบริษัทเก่าๆเขาเรียกใช้ อย่างนี้เป็นต้นลูกค้าเก่าๆเขากลับมาหาเขามากลับมาถามไถ่อย่างนี้ก็ได้นะฮะในพื้นฐานดวงณขณะนี้เป็นแบบนี้นะครับซึ่งส่วนเรื่องของการเงิน ดาวการเงินณขณะนี้อยู่ในภพมรณะเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นครับในหลักโหราศาสตร์นะฮะจงจงระวังไว้คือการเสียเงินกับสุขภาพเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการหาเงินเนี่ยนะไม่ยากหรอกแต่การรักษาเงินให้อยู่กับเราอะนะฮะมันเป็นเรื่องยากครับในช่วงปัจจุบันนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับเรื่องของความรักครับจังหวะตอนนี้อ่ะ ความรักเนี่ยดาวศุกร์นะเป็นดาวแห่งความรักเป็นมรณะกับดวงนะเราเขารักเราเราไม่ค่อยรักตอบหรือเราให้ความรู้สึกดีๆเท่าที่เขาให้กับเราไม่ค่อยได้มันมีแบบนี้อยู่นะฮะความรักเราเราไม่เท่ากันเนี่ยความรักสองคนมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยต้องเติมจิตใจนะเรื่องของความโรแมนติกอีโรติกให้มากกว่านี้ไม่งั้นเนี่ยความสัมพันธ์จะมีปัญหาได้ในช่วงปัจจุบันนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะแต่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านนะเพื่อมาปรึกษากันหาทางออกให้ชีวิตนะฮะก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ